สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับนะน้องมีเหรียญรุ่นนี้มาฝากพี่นี่ครับเหรียญ มหาจักรพรรดินะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับซึ่งพิมพ์นี้นะฮะเป็นพิมพ์เดียวกับสาริกาลิ้นทองนะฮะของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับซึ่งนะฮะวันนี้นะฮะน้องมีมาแบ่งปันนะครับนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะฮะจะจำได้เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะฮะผมเอารุ่นนี้มา แต่วันนี้นะฮะรุ่นนั้นหมดแล้วนะครับตอนพระออนใหม่แต่วันนี้นะฮะผมได้มาอีกหนึ่งชุดนะครับราคาพิเศษ นะฮะใครดูคลิปนี้นะพี่นะครับห้ามพลาดนะครับราคาเบามากนะครับเดี๋ยวเปิดมาพร้อมกันเลยนี่นะเปิดองค์ใหม่ซีลใหม่เลยพี่นะครับเนี่ยซีลวัดยังอยู่เลยนะครับเปิดมาปั๊บ พี่เอาบูชาได้เลยซึ่งราคาจะเบามากพี่นะครับเบามากนะครับผมเปิดให้แบ่งปันให้พี่น้องเบาๆเลยนะครับวันนี้นะมีมาไม่มากนะครับมีประมาณไม่กี่องค์นะครับ นะฮะมีประมาณ31 32องค์นะครับนะถ้าถูกใจตรงไหนพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่นะครับมารับชมนะฮะ ความสวยกันพร้อมๆกันนะฮะ มาเลยครับรายการที่1นะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่ฮะมาชมความสวยกันเลยพี่นี่ครับบอกเลยว่ายังสวยฮะ นะฮะ รายการที่1ครับ นี่ฮะพี่ โอ้โห เป็นไงพี่ แค่เปิดออกมาแบบนี้พี่ก็สุดแล้วฮะ แค่เปิดออกมาแค่นี้พี่ก็สุดเลยครับนี่เป็นไงพิมพ์เดียวไหมที่ผมบอกกับพิมพ์เดียวกับสาริกาลิ้นทองนะครับอันนี้คือเฉพาะตัดชิดนะพี่นี่หนาๆเลยหนาๆอันนี้ตัดชิดเฉยๆนะพี่นะยังไม่ได้เหรียญนะรายการนี้เป็นตัดชิดชุบเงินลงยาจีวรเลี่ยมกรอบแช่น้ำมันว่าน เสือเสาห้านี่ฮะ ลุ้นฝังพลอยเลขลงท้ายด้วย1และ9เราได้แล้ว เราหนึ่งในนั้นแล้วนะครับเราหนึ่งในนั้นแล้วแต่เลข code number อยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับแต่มีนะเลข1กับเลข9แน่นอนนะฮะลงท้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูรายการนี้จริงๆด้วยฮะเลข code number 21นี่ฮะ เลข code number 21พี่ นี่ฮะโอ้โห เป็นไงพี่องค์แรกก็สวยเลยครับตัดชิดหนาๆอย่างนี้เลยนะไม่ใช่หน้ากากนะพี่นะครับเป็นตัดชิดนะพี่หนาๆเลยพี่ดูดินี่ โอ้โหรายการนี้ฮะ นะครับเป็นหน้ากากตัดชิดนะฮะเลี่ยมพร้อมเลยนะครับเลี่ยมกันน้ำพร้อมเลยรายการนี้ นะฮะอย่างที่ผมบอก EP นี้จะเบามากนะฮะจะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่เบาๆมากนะเพราะในรุ่นนี้ชุดนี้ผมได้มาเบาก็จะแบ่งปันพี่น้องเบานะครับขอมุมเข้ามา รายการนี้300 บาทจัดส่งให้ฟรีครับนี่300 บาท พระแท้ด้วยนะครับไม่ใช่ปลอมด้วยนะครับพระแท้นะ300 บาทหาไหนได้พี่นะครับใครไวใครได้พี่แค่ค่ากรอบก็ไม่ได้แล้วเชื่อผมนะฮะ พี่เล่นพระหยุดรู้แน่นอนนะครับว่า300นี่ไม่ได้แน่นอนรายการที่2เปิดออกมาครับโอ้โห มากันต่อเนื่องครับพี่ มากันต่อเนื่อง โอ้โห ถ้าเจ้าของรู้ว่าเด็ดขนาดนี้เขาไม่ให้ผมแน่นะครับ เขาไม่ให้ผมมาปล่อยแน่เลยนะครับ นี่นะผมเหมามานี่ฮะคัดสวยๆมาให้นะครับคัดรุ่นเด็ดๆมาให้เลยนะครับนี่ครับวันนี้โอ้โห รายการนี้เลข code number พี่22เลขเบิ้ลนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ตัดชิดนะฮะ เนื้อชุบสามกษัตริย์ตัดชิดด้วยนะครับโอ้โห เอาแล้วพี่เลข code number ทั้งสอง รายการนี้เนื้อชุบเงินรายการนี้เนื้อชุบสามกษัตริย์รายการนี้ผมขอ400บาท องค์นี้ผมขอ400บาทพี่นะเนื้อสามกษัตริย์ขอที่400บาทครับ นะฮะแต่ถ้าใครจะยกคู่นะ น้องให้ราคาพิเศษเลย นะฮะเอาไปพี่600นะยกคู่โอ้โห เป็นไงฮะไม่ท่วมให้รู้ไปฮะต่อมาพี่ชัยฮะรายการที่3นี่ฮะสวยขนาดนะสวยขนาดนี้พี่ โอ้โห นี่ครับ เด็ดจริงๆครับพี่ นี่ฮะโชคดีนะน้องแต่ใจเอามานะเดี๋ยวว่าระหว่างรออุ้ย มากันต่อพี่ เฮ้ย ตัดชิดเนื้อเงิน เฮ้ยมากันต่อเนื่องเลยพี่ นี่ขนาดน้องเอาวางรวมมันนะแล้วก็มาวางเรียงๆนะเฮ้ย รายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดเงิน นี่ฮะ เลข code number 13ตอกงอชัดเจนพี่ โอ้โห ตัดชิดเนื้อเงินครับเลข code number นะฮะ13ตอกงอนี่ฮะ นี่ฮะชัดเจนพี่ตอกงอนะครับนี่ตอกเสียนช้างเนี่ย เลข code number 13ตอกงอชัดเจนเนื้อเงินพี่ นะครับเนื้อเงินตัดชิดหลวงปู่บุญมาครับนะลงยาจีวรพี่เนื้อเงินนะ เนื้อเงินเอาไปพี่ขอ600บาท นะใครไวใครได้พี่ขอ600บาทครับปิดให้เลยครับ เอาแล้วพี่ EP เช้าเดือดขนาดนี้เลยฮะ เดือดเลยครับ ต่อมาครับรายการที่4ครับ จะมาตัดชิดอีกไหมฮะ <laughs> จะมาตัดชิดอีกไหมพี่รายการที่4ครับมาเปิดดูพี่ ป๊าบโอ้โหไม่ใช่แล้วนะ รายการนี้ไม่ใช่ตัดชิดจะมาชมพิมพ์สาริกากันบ้างนะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณตอกเก้ารอบลงยาจีวรหลังอุดมวลสารนี่ฮะหลังอุดมวลสารเลข code number 62นี่ฮะหลังอุดมวลสารเลข code number 62นี่ฮะ รวมกันได้8เลขรวยครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชาย รายการนี้น้องแบ่งให้ที่250บาท วันนี้เอาไป200เอาไปฮะ200พร้อมจะส่งให้นะครับเป็นไงพี่ใจถึงไหม ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ โอ้โห รายการนี้เปิดออกมา รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำคุยพื้นลงยาธงชาติ หน้ากากสามกษัตริย์นะเลขโค้ดไม่เห็นครับพี่ นี่ครับเลขโค้ดไม่เห็นอีกแล้วครับเลขโค้ดเบอร์35รวมกันได้8เลขรวยครับ รายการนี้ลงยาเต็มระบบนะฮะ ลงยาเต็มระบบหน้ากากสามกษัตริย์นะฮะ รายการนี้เอาไปพี่ลงยาเต็มระบบนี้เอาไป300 บาทพอพี่รายการที่5นะครับถูกพี่300 บาทพอพี่นะฮะแค่ข้ามชุบหน้ากากก็นี่เป็นร้อยแล้วครับ นะฮะผมบอกเลยนะครับต่อมาที่รายการที่6ครับ รายการที่6แอบอยู่ตรงนี้รายการที่6เปิดมาเนื้อเงินด้วยป่ะพี่ เฮ้ย เนื้อเงินคุยพื้นลงยาชมพู ฝั่งเพชรรอบลงยาจีวรเฮ้ยเนื้อเงินมาเฉย โอ้โหครับพี่ รายการนี้เนื้อเงินมาเฉยเลยครับ โอ้ยสวย เลข code number หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวฮะ เลข code number หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวฮะตอกงอชัดเจนพี่ ตอกงอชัดเจนพี่ โอ้โห900 บาทนะ ผมขอแค่900 บาทพี่ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แน่นอนนะครับผมขอแค่900 บาทพี่โอ้โหเบาวิวนี่ฮะเบาวิวนี่ครับ นะฮะ900 บาทพอพี่นะรายการที่6พี่โอ้โห นะครับเสร็จแน่เสร็จแน่ผมบอกเลยใครไวใครได้นะครับ นี่ครับนะโทรมาได้เลยนะพี่นะโทรมาได้เลยนะครับ ต่อมาพี่ชายครับรายการที่7เปิดมาฮะ รายการที่7เปิดออกมาเป็นเนื้อทองสตะนี่ครับเนื้อตอกก้อนทอง9รอบ นี่ฮะหน้ากากนวะโอ้โห เลข code number อะไรพี่จ๋าเลข code number พี่17นี่ฮะรวมกันที่8นะฮะเลข code number 17รวมกันที่8พี่200 บาทนะฮะ200 บาทพอพี่นะฮะรายการที่7นะครับต่อมาพี่ชายครับรายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดมาครับปั๊บโอ้โห เนื้อสตะคุยพื้นลงยาแดงหน้ากากชุบน้ำทองคำโอ้โห สวยจัดเลยนะรายการนี้นะเอาไปพี่ชาย นี่ครับเนื้อสตะนะผมขอที่นี่ครับ220 บาทนี่ครับขอ220 บาทพอนี่ฮะรวมจัดส่งให้แล้วนะขอค่าจัดส่งแค่20 บาทพอนะฮะเป็นไงพี่นะครับถือว่าใครไวใครได้พี่ EP นี้นะครับได้มาเบาก็แบ่งให้เบานี่ฮะ ต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่9เนื้อชุบทองโบราณคุยพื้นลงยาจีวรลงยาธงชาติโอ้โห นะครับ แบบนี้แหละสิ่งที่ยังชอบนะ รายการนี้นะคะเลข code number นะครับ10โอ้โหเลข code number 10โซนวันเกิดนะ รายการนี้หมายเลข10นะอภิชัยเอาไปฮะ250 บาทพี่ธงชาตินะครับเอาไปพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชัยฮะรายการถัดไป รายการที่10เนี่ย นี่ฮะ รายการที่10เปิดมาครับโอ้โหป๊าบขึ้นมา รายการที่ป๊าบขึ้นมาเนื้อทองแดงมันปูเจาะใส่ห่วงต่อโคดสารารอบมาดูเลข code number กันจัดสร้าง100 เหรียญขอดูเลข code number หน่อยพี่จ๋าเลข code number พี่79นะฮะเลข code number 79พี่นี่ รายการนี้เอาไปพี่220 บาทนะฮะ220 บาทพอนะฮะถ้าซื้อ2องค์ไม่ต้องมี20 บาทนะพี่นะถ้าซื้อ2องค์ก็เอาไปเลยพี่400นะจะส่งฟรีไปเลยนี่ครับ ต่อมาพี่ชายครับรายการที่11เนี่ยรายการที่11เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้นะฮะเปิดมาเป็นล็อกเก็ตด้วยฮะ รายการนี้เปิดมาเป็นล็อกเก็ตด้วยฮะ ที่สำคัญเลข code number อะไรพี่จ๋าเลข code number 29นี่ฮะ เหรียญฉากแดงดำหลังอุดมวลสารองค์พระชุบน้ำทองคำเลี่ยมกรอบนะโอ้โห นะพี่ว่าเท่าไหร่ นี่ครับพี่ว่าเท่าไหร่แต่ผมแบ่งให้พี่โคตรถูก นะครับ400ใครไวใครได้ครับ400 บาทนะครับใครไวใครได้นะครับไปกันต่อพี่นะครับ เอาต่อฮะเอา ขอโทษนะผมขอ450แล้วกัน นะครับเพราะองค์นี้ก็400แหละ นะครับ เอางี้ผมขอ450แล้วกันนะเอาไปพี่นะครับ450 บาทแล้วกันพี่เอานะครับถือว่าถูกมากพี่ถูกมากนะนะฮะถูกมากนะครับ ต่อมาพี่รายการที่12ครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่12มาลุยกันต่อครับ รายการที่12เปิดมาเป็นเนื้ออาบาก้าซาตินตอกคด นะฮะตอกคดอะไรรอบนะก้อนทองรอบโอ้โห นะฮะตอกคดก้อนทองรอบเปิดออกมาเป็นหน้ากากเพนเสมือนจริงเลขค้นเบอร์13โอ้โห นะพี่เอาไป300โอ้โห300หาที่ไหนไม่ได้เลยพี่หน้ากากเพนนะ300พี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะฮะใครไวใครได้พี่นะ มาเลยนะครับใครไวใครได้พี่ พิเศษให้ครับ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการนี้รายการที่13โอ้โห ไม่ใช่ไหมพี่7 8 9 10 11 12 13เนี่ยโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินโบราณลงยาน้ำเงิน โอ้โห ลงยาน้ำเงินนะครับนะแต่ออกม่วงนะพอโดนสีเงินเข้าไปเลขคนเบอร์25ครับนี่ฮะ นะออกม่วงนะพี่นะเนี่ย นะสีน่าดูดนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย นี่ครับนะ250 บาทพี่ก็ไล่เงินโอ้โห เอาละทุ่มๆมาเลยพี่นะครับต่อมาพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่14เนี่ยครับใครชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนพี่ทักมาได้เลยเนอะนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ นะฮะมาลุยพี่ลุยกันต่อ รายการถัดไปครับมาลุยกันต่อครับรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดแง้มขึ้นมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะคุยพื้นนะฮะ คุยพื้น นี่ฮะ คุยพื้นเขียวนะหน้ากากเพชรเหมือนจริงเลขขนเบอร์20นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย350 บาท นะครับ350 บาทคุยพื้นด้วยเพ้นด้วยนะครับทุ่มๆกันไปเลยพี่นะครับต่อมาพี่ชายรายการที่15รายการที่15ครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขะวนอนต่อโคตรการรอบหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรโอ้โหเนื้อตะปูสังขะวนอนพี่250ไปพี่นะครับรายการที่15นะครับมีขวัญใจตะปูสังขะวนอนอยู่พี่นะของพี่น้องเรานะครับชอบมันอยู่นะครับนะใครชอบองค์ไหนพี่ไปดึงเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะต่อมาพี่รายการที่16นะฮะ16เปิดขึ้นมาครับเป็นเนื้อมหาชนวนโบราณนะฮะหน้ากากเงินเอาไป200รายการนี้เอาไป200ครับนะไม่ต้องดูตัวเลขนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่17ครับ รายการที่17เปิดมาพี่โอ้โห นี่ครับรายการนี้เปิดขึ้นมาครับรายการที่17นะครับ เนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้นลงยาเขียวเหนียวซับเลขค้นเบอร์42ลงมาได้6เลข6กระดกซับครับนี่ ลงยาเขียวเหนียวซับเลขค้นเบอร์42รายการนี้เอาไปพี่200บาท นะ200 บาทพอพี่นะฮะ รายการที่7นะครับต่อมาครับรายการที่18รายการที่18เปิดมาฮะโอ้โห18ครับเปิดมาเป็นนวะคุยพื้นลงยาแดงหน้ากากเพชรโอ้โหนวะมาแล้วพี่จ๋านี่ครับนวะมาแล้วนะ ใครขวัญใจนวะนี่ครับมาเก็บเลยนะ พี่ๆนะขวัญใจนวะมาเก็บเลยนวะลงยาแดงหน้ากากเพชรด้วยนะด้านถูกตะแพงขึ้นดองแดงไว้ก่อน นี่ครับรายการนี้เอาไปพี่ นวะนะครับหน้ากากเพชรเหมือนจริงเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1ตัวเดียวฮะ โอ้โหไม่ทั่วไม่รู้ไปนะน้องขอที่400 บาทพอเบาๆพี่นะเบาๆพี่400 บาทนะเลข1ด้วยนะครับต่อมาพี่ชัยฮะรายการถัดไปฮะ รายการที่19นะครับ รายการที่19ครับเปิดมาครับโอ้โห ขอโทษทีพี่เนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงหน้ากากเพชรอีกแล้วพี่เนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงหน้ากากเพชรเงี้ยครับโอ้โห ของแท้นะครับของแท้หน้ากากเพชรพลึบนะครับ หน้ากากเพชรพลึบพี่เลขโขนเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวนี่ครับ เอาไปแค่300โอ้โห ทุ่มๆกันไปพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่20นะ รายการที่20เปิดมาป้าบโอ้โห เนื้อทองแดงบีบไฟตอกโคตรถุงเงินรอบนี้ครับหน้ากากเพ้น โอ้โห นะโอ้โหหน้ากากเพ้นนะลืมไปเพ้นอีกแล้ว นี่ครับเพ้นอีกแล้วครับพี่ นะฮะโอ้โห โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับสวยจริงเลขค้นเบอร์72พี่รายการนี้เอาเท่าไหร่ดีนี่ครับเอาเท่าไหร่ดีไปพี่280 บาทนะขอ280 บาทแล้วกันนะครับโอ้โห นี่ครับต่อมาพี่ชายรายการกันต่อพี่รายการ21นะฮะ ไปฮะรายการ21ไปลุยกันต่อฮะ รายการ21เปิดมาเป็นเนื้อชุบทองโบราณคุยพื้นลงยาน้ำเงินนะ นี่ฮะโอ้โห เอาไปพี่250 บาทพี่เนื้อชุบทองนะ เนื้อชุบทองเอาไป250 บาทพี่เลขคนเบอร์42ไปนะ250 บาทพอพี่ชายนี่ครับต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการ22รายการที่22เปิดมาเป็นเนื้อนวะหุ้มทอง 24K ครับ เลี่ยมกรอบชุบน้ำทองคำแท้ลุ้นเซอร์ไพรส์โอ้โห รายการนี้ต้องลุ้นเลี่ยมกรอบนะครับ โอ้โหขออนุญาตไม่แกะนะครับ ขออนุญาตไม่แกะนะครับเนื้อนวะหุ้มทองคำ 24K นะครับเอ้ยหุ้มทอง 24K เลี่ยมกรอบชุบน้ำทองคำแท้ลุ้นนะ ลุ้นนะพี่นะเฉพาะเลขนะครับ มาดูเลขโค้ดเบอร์หน่อยพี่นะครับรายการนี้นวะหุ้มน้ำหุ้มทองนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ครับขออนุญาตไม่แกะนะครับนะแล้วเก็บสวยๆไว้งี้พี่นะนวะหุ้มทองเอาไปแค่400 บาทพอพี่นี่ครับเอาไปแค่400 บาทพอพี่นวะหุ้มทองนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการ23รายการ23เนื้อแร่เหล็กน้ำพีพลายเงินครับโอ้โห หน้ากากเพ้นอีกแล้ว นี่ฮะ หน้ากากเพ้นมีแล้วครับ โอ้โห เนี่ย พลายเงินนะพี่ สวยๆเลยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวด้วยครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีพลายเงินหน้ากากเพ้นนะเอาไปพี่350 บาทพอนะแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากเพ้นนะฮะสำหรับ EP นี้นะต้องเบาไว้ก่อนนะครับเพราะบอกพี่ๆไว้แล้วนะครับต้องเบาๆไว้ก่อนนะครับนะใครไวใครได้พี่นะครับ ต่อมาพี่ชายรายการ24ฮะ โอ้โห รายการที่สี่เนื้อทองแดงตอก9รอบนะ เนื้อทองแดงตอก9รอบเลขโค้ดเบอร์75เอาไป200นะครับ200 บาทพอนะครับ ต่อมารายการ25ครับนะฮะ รายการ25โอ้โห อะไรครับพี่โอ้ย เนื้อตะกรวดตอกคดนะมะพัทะฝังแผ่นตะกรุดเงินหน้าโอ้โห เฮ้ยรายการนี้น่าจะสวยนะรายการนี้น่าสวยขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับรายการนี้โอ้ยสวย เฮ้ยรายการนี้สวยเลขโค้ดเบอร์16นะครับ โอ้โหสวยจริงนะครับสวยจริงนะครับรายการนี้น้องขอเบาพอพี่ขอ300พอนะเฮ้ยสวยพี่สวยสวย นะครับสวยนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการที่26ครับ รายการที่6เนื้อทุกทองโบราณลงยาจีวรพี่นี่เอาไปพี่200พอ นะครับ200พอเลขโค้ดเบอร์55นี่ฮะ200พอ นะครับ220 220นะครับต่อมาพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการต่อไปครับ27นะครับรายการ27เปิดมา โอ้โห รายการ27เปิดออกมาครับเป็นเนื้อหล่อชนวนมวลสารตอกคดน้ำมะพะทะนะครับ เลขโค้ดนัมเบอร์พี่หมายเลข48ครับโอ้โห นี่เอาไปพี่250 บาทเนื้อหล่อชนวนนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการ28นะครับ รายการ28ที่เนื้อมหาชนวนคุยพื้นลงยาส้ม หน้ากาก ชุบเงินนะครับอันนี้ เอาไปพี่200 205 220 บาทนะโอ้โห นะครับวันนี้ก็นะมีประมาณนี้นะพี่นะ28ลุ้นเป็นไงท่วมไหมพี่ นะครับท่วมไหมพี่ใครไวใครได้นะใครไวใครได้ครับพี่นะครับพระสวยแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่องค์ละ200นะครับเอานะพี่นะยังไงน้องก็ฝากขอบคุณนะพี่นะสำหรับ EP เช้านี้นะครับน้องจัดให้แล้วนะแบบเด็ดๆโดนๆกันเลยวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านด้วยนะสามารถทักมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ